เสือ vs มหิงสาเกมแห่งการอยู่รอดที่ไม่มีผู้แพ้ 1. บทนำ เงียบงันในป่าลึก บรรยากาศป่าเงียบสงัด เงียบงันในป่าลึก ที่ซึ่งทุกเสียงมีความหมายทุกการเคลื่อนไหวคือการเอาตัวรอด และทุกการเผชิญหน้าคือบททดสอบแห่งสัญชาตญาณ แนะนำตัวละครหลัก วันนี้สองยักษ์แห่งป่าใหญ่กำลังจะเผชิญหน้า เสือโคร่ง ราชาแห่งการล่ากับ มหิงสาโทน ยักษ์ที่ไม่ยอมเป็นเหยื่อ 2. ผู้ล่าแห่งป่าใหญ่ เสือโคร่ง ศิลปะการล่า เสือโคร่งคือนักล่าที่สมบูรณ์แบบ น้ำหนัก 200 กิโลกรัมกล้ามเนื้อแกร่งกล้าแต่เคลื่อนไหวเงียบเชียบเขี้ยวยาว 6 เซนติเมตร และกรงเล็บที่ร้ายแรง กลยุทธ์การซุ่มโจมตี แต่เสือไม่ใช่นักวิ่งระยะไกล มันเป็นนักสปรินท์ที่ร้ายแรงวิ่งเร็ว 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ทำได้เพียงระยะสั้นดังนั้นกลยุทธ์คือการซุ่มโจมตีให้สำเร็จในครั้งเดียว 3. ยักษ์ผู้ไม่ยอมแพ้ มหิงสาโทน พลังแห่งป่าใหญ่ มหิงสาโทนคือควายป่ายักษ์ใหญ่แห่งทุ่งหญ้าน้ำหนักเกือบ1 ตันตัวใหญ่กว่าเสือ3 เท่าแม้จะเป็นสัตว์กินพืชแต่ไม่ได้หมายความว่าไร้อันตราย อาวุธลับของผู้ถูกล่า เขาคู่งามที่โค้งขึ้นไปข้างบนยาว 80 เซนติเมตร แหลมคมเหมือนหอกสงครามเมื่อหันหน้าเข้าหาศัตรูจะกลายเป็นอาวุธร้ายแรง และที่สำคัญมันได้กลิ่นเสือได้ไกลถึง 500 เมตร 4. การเผชิญหน้า เกมแห่งจิตวิทยา การจ้องตากัน เมื่อเหลือระยะ 20 เมตร มหิงสาหันหัวมาอย่างช้าๆ สายตาเจอกันเสือรู้ทันทีว่าการซุ่มโจมตีล้มเหลวแล้วเกมเปลี่ยนจากการล่า เป็นการเผชิญหน้า การต่อรองเงียบ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่การต่อสู้ แต่เป็นการต่อรองเงียบๆ เสือทดสอบหาจุดอ่อนมหิงสาเตรียมพร้อมสู้ทั้งสองรู้ดีว่าการผิดพลาดหมายถึงความตาย 5. บึงแห่งการตัดสินใจ เปลี่ยนสนามรบ การค้นหาทางออก แล้วมหิงสาก็ทำสิ่งที่ฉลาดที่สุด มันค่อยๆถอยไปยังบึงใหญ่ที่คุ้นเคยกลางบึงมีเกาะเล็กปกคลุมด้วยหญ้าเขียว น้ำตื้นรายรอบ การเปลี่ยนกติกา มหิงสาลงน้ำอย่างมั่นใจเดินไปยังเกาะกลางบึงเสือยืนนิ่งริมฝั่งคำนวณความเสี่ยงการตามลงน้ำคือการเสียเปรียบน้ำจะทำให้มันช้าลงและเขาแหลมยังคงเป็นอันตราย 6. บทสรุป เกมที่ไม่มีผู้แพ้ ปรัชญาแห่งป่าใหญ่ สุดท้ายทั้งเสือและมหิงสาต่างแยกทางไม่มีผู้ชนะไม่มีผู้แพ้เหลือเพียงกฎแห่งธรรมชาติผู้ล่าและผู้ถูกล่าต่างมีสิทธิ์รอดหากรู้จักเลือกเวลาและพื้นที่ของตนนี่คือเกมที่ไม่มีผู้แพ้เพราะทุกชีวิตในป่าล้วนมีคุณค่า
ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ และรับชมคลิป ขอบคุณครับ